พระอนิโชภิกขุ หรือหลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัว วัดโพธาราม จังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าเอ่ยชื่อวัดโพธารามอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าบอกว่าวัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี หลายๆท่านก็คงจะต้องร้องอ๋อ ใช่ไหมครับ วันนี้เรามาดูเรื่องราวของหลวงพ่อขอมแห่งวัดไผ่โรงวัวกัน ดังนี้ครับ ไกลออกไปจากตัวเมืองหลวง ท่ามกลางความเวิ้งว้างกว้างใหญ่ของท้องทุ่งอันเขียวขจี มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำ มีต้นไม้ขึ้นรกปกคลุม ซึ่งมีทั้งต้นไผ่ ต้นมะขาม ต้นมะกอก ต้นตาล และต้นไทร ทำให้หมู่บ้านย่อมๆนั้นดูร่มเย็น เพราะความดกคลึ้มของแมกไม้นานาชนิด บริเวณนั้นเรียกว่าบ้านไผ่เดาะ อยู่ในตำบลบางตะเคียน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี อันเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำแห่งหนึ่งของประเทศไทย บ้านไผ่เดาะนี้ อาชีพหลักของคนในหมู่บ้านก็คือการทำนา เนื่องจากเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ การทำนาจึงได้ผลเป็นส่วนใหญ่ ความเป็นอยู่ของผู้คนในหมู่บ้านนี้จึงมีฐานะพอประมาณ ซึ่งก็ทำให้ทุกครอบครัวมีความสุข มีความชื่นบาน ได้เห็นกันแทบทุกครัวเรือน ในหมู่บ้านแห่งนี้แหละ เป็นที่เกิดของเด็กคนหนึ่ง ที่สมมุติเรียกกันเมื่อวัยเด็กว่าเป้า เด็กชายเป้าเป็นบุตรชาวนาผู้หนึ่ง ครอบครัวของเขามีพ่อแม่และบรรดาลูกๆทั้งสิ้นแปดคน เด็กชายเป้าเป็นบุตรคนที่ห้า มีพี่สี่คน มีน้องสามคน ตระกูลนี้สืบเนื่องมาจากชาวนาโดยตรง รกรากเป็นคนสุพรรณบุรี พ่อซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวชื่อช้าง ตระกูลเดิมอยู่บ้านไผ่แขก อำเภอท่าพี่เลี้ยง จังหวัดสุพรรณบุรี แม่ชื่อเปรม ตระกูลเดิมอยู่บ้านโพพระเยา อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมาตั้งรกรากทำมาหากินกันหลังจากแต่งงานแล้วที่หมู่บ้านไผ่ดอกแห่งนี้ ตระกูลนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ นับถือพุทธศาสนามาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตาทวด บิดามารดาของเป้าเป็นคนใจดีมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่พยาบาทจองเวรผู้ใด ประกอบสัมมาอาชีวะด้วยความซื่อไม่คดโกงเอาเปรียบผู้ใด มีที่ดินมากมายก็แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ใช้ทำมาหากินโดยไม่คิดค่าตอบแทน จึงเป็นที่รักใคร่โดยทั่วไปของคนหมู่บ้านนี้ ครอบครัวของเด็กชายเป้าไม่ค่อยมีใครทำบาปมากนัก ผักปลา ก็ทำเอาพอประมาณ ไม่มีแหมีอวนเหมือนบ้านอื่น หากจะมีบ้างก็เพียงเล็กน้อยพอหาเลี้ยงครอบครัว บิดามารดาของเด็กชายเป้ามักพร่ำสอนลูกๆให้เป็นคนซื่อตรง ไม่ให้มีเล่ห์เหลี่ยมคดโกง เด็กชายเป้าเจริญวัยก็เป็นเรี่ยวแรงช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนาไปตามหน้าที่ หากจะถามว่ามีความสุขไหม ก็คงตอบได้ว่ามีความสุขตามประสาชาวนาที่ไม่มั่วสุมอบายมุข ไม่เป็นหนี้สินผู้ใด ครั้นพออายุได้เกณฑ์ที่จะต้องเรียนหนังสือ บิดามารดาก็ได้นำเด็กชายเป้าเข้าเรียนในโรงเรียนประชาบาลซึ่งเป็นโรงเรียนวัด มีความรู้ชั้นป สาม แต่ก็ได้ศึกษาทั้งวิชาโลกและวิชาธรรม ในช่วงนั้นต้องอาศัยวัดจึงทำหน้าที่ปรนนิบัติพระภิกษุผู้เป็นอาจารย์ด้วย ด้วยความภาคเพียรการเรียนภาษาไทยจึงนับว่าก้าวหน้า และด้วยความกระตือรือร้น ทำให้อาจารย์ที่เด็กชายเป้าปรนนิบัติอยู่นั้นสอนภาษาขอมให้อีกภาษาหนึ่ง ในยุคนั้นผู้ที่สามารถเรียนภาษาขอมได้นับว่าเป็นคนที่มีความสามารถเป็นเลิศ เด็กชายเป้าเรียนภาษาขอมได้อย่างแตกฉาน จนได้ฉายาเรียกว่าขอม เพราะเพื่อนๆมักล้อว่าคงไม่ใช่คนไทยคงเป็นพวกขอมจึงสามารถเข้าใจและเรียนรู้ภาษาขอมได้เร็ว จากนั้นใครๆก็มักเรียกเด็กชายเป้าว่าขอม จนกลายเป็นชื่อใหม่ที่เรียกหากันโดยทั่วไป ครั้นอายุได้ยี่สิบปีบิดามารดาก็ส่งเข้าบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ณวัดบางสาม มีฉายาว่าอนิโทภิกขุ เมื่อแรกก่อนบวชนั้นในขอมก็มีคู่รักอยู่กับเขาด้วยคนหนึ่งเมื่อบวชอยู่ในคราวแรกๆนั้นจิตใจของพระภิกษุขอมก็ให้รันจวนเช่นกัน ตามอุปนิสัยของปุถุชน แต่เมื่อได้ศึกษาได้รับคำแนะนำจากพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ก็บังเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาขึ้นตามลำดับ เมื่อบวชใหม่ๆนั้นก็ไม่รู้จะบวชนานหรือไม่จะลาสิกขาเมื่อใด ใจของภิกษุขอมกำหนดไม่ได้ แต่ความอิ่มเอมใจในเพศบรรพชิตทำให้หลงลืมเพศคฤหัสถ์ไปโดยไม่รู้ตัว สำหรับสาวเจ้านั้นเล่า เมื่อไม่เห็นทีท่าว่าภิกษุขอมจะลาสิกขาบทเป็นแน่ ก็เลยมีสามีไป แต่นั่นไม่ใช่ความอาลัยเพราะพระภิกษุขอมถือได้ว่าเธอได้ตายไปแล้ว คือตายไปจากความพะวงนั่นเอง เมื่อจำพรรษานานเข้าความศรัทธาก็มีมากขึ้น สติก็มีขึ้น ความเพียรที่จะก้าวหน้าเข้าไปใกล้คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็มีมากขึ้น เกิดความปิติในธรรมะจนคิดว่าอยากจะมีชีวิตอยู่ในสมณเพศต่อไป สำนักสงฆ์สร้างใหม่ ที่มีชื่อเรียกว่าวัดไผ่โรงวัว วัดนี้ทายกเห็นควรจะนิมนต์พระภิกษุขอมมาจำพรรษา จึงชวนกันมานิมนต์พระภิกษุขอมหรือพระขอมก็ไม่ได้ขัดศรัทธาได้ย้ายจากวัดบางสามมาจำพรรษาที่วัดไผ่โรงวัว พระภิกษุขอมจำพรรษาอยู่หนึ่งปีจึงไปเรียนปริยัติธรรมที่ตัวจังหวัดสุพรรณ เรียนได้ชั้นเอกแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดจังหวัดสุพรรณบุรีหกปี ทายกจึงไปนิมนต์ท่านกลับมาวัดไผ่โรงวัวอีกครั้ง ครั้งนี้พระภิกษุขอมมีความตั้งใจมั่นที่จะพัฒนาวัดไผ่โรงวัวขึ้นมาให้เป็นวัดให้ได้ สิ่งที่พระภิกษุขอมรำลึกตลอดเวลาก็คือภวะตัณหาของมนุษย์นั้นรุนแรงเหลือเกิน หากมิต่อสู้แล้วท่านคงจะแพ้มันเข้าสักวัน หากอยู่เฉยๆ จึงเกิดอุบายกำจัดตัณหาด้วยการเข้าไปอยู่ในป่าช้าบ้าง เข้าไปอยู่ท่ามกลางเถ้ากระดูกผีบ้างเพื่อหาความสงบ ใช้เวลาที่มีอยู่พัฒนาวัดไผ่โรงวัวขึ้นมาด้วยการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ด้วยตัวเอง ท่านมุมานะเข้าปลุกปล้ำจากวัดไผ่โรงวัวที่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยในช่วงระยะเพียงไม่นานนัก วัดไผ่โรงวัวก็กลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงจนเป็นที่เลื่องลือกันว่าเป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ เพราะรวมเอาสถานที่สำคัญในพระพุทธศาสนามาสร้างจำลองไว้ณวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้ยังมีสิ่งก่อสร้างที่นับว่าใหญ่ที่สุดในโลก หากความขึ้นชื่อลือชาและเป็นที่โด่งดังมากจนใครๆก็อยากจะมาดูก็คือ บรรดาเปรตนรกนับร้อยที่พระภิกษุขอมได้สร้างขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องชี้สติแก่สาธุชนให้เห็นผลแห่งการประพฤติบาปต่างๆนานา สิ่งเหล่านี้ ท่านสร้างไว้เพื่อจุดประสงค์ให้เกิดการเปรียบเทียบให้สาธุชนที่มาวัดไผ่โรงวัวนั้น ได้วัดจิตใจอันเป็นกุศลประการหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนเกรงกลัวต่อบาปหันมาประพฤติกรรมดี ความยิ่งใหญ่ไพศาลนี้เกิดขึ้นจากปฏิปทาอันแน่วแน่ของพระภิกษุขอม หรือที่ทุกคนเรียกท่านในขณะนี้ว่าหลวงพ่อขอม แม้ปีนี้ท่านจะมีอายุถึงแปดสิบเจ็ดพรรษาแล้วก็ตามแต่ความมุ่งมั่นของท่านนั้นยังไม่จบลง เมื่อมองไปทั่วบริเวณวัดไผ่โรงวัวแล้วแทบไม่น่าเชื่อว่าทุกอย่างจะเกิดเป็นจริงขึ้นมาได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดขึ้นมาแล้วจากความมานะพยายามและจากกุศลที่มีอยู่ของหลวงพ่อขอมนั่นเอง หลวงพ่อขอมได้เล็งเห็นความทุกข์อันเกิดขึ้นจากกรรม ผลแห่งกรรมก่อให้เกิดเป็นทุกขเวทนา เป็นการนำไปสู่การตกนรกหมกไหม จึงได้สร้างนรกภูมิและสัตว์นรก ผู้ต้องรับกรรมในรูปแบบต่างๆขึ้นมาเพื่อให้เป็นอนุสติเตือนใจแก่สาธุชนทั้งหลายพึงละเว้นจากความชั่วความบาปทั้งหลาย เพื่อหลีกห่างจากนรกภูมิเหล่านั้น เพราะเป็นที่น่าสังเวชนัก สาธุชนอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเพราะมิจฉาทิฏฐิเถิด นรกภูมิเป็นดินแดนแห่งการไปของผู้ประพฤติผิดประพฤติชั่วทั้งมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรม ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งการชดใช้กรรมที่ได้ก่อขึ้นนั้นมีความทรมานอย่างใหญ่หลวง นรกภูมิแบ่งออกเป็นขุม แต่ละขุมก็มีบทลงโทษทันต่างกรรมกันออกไปตามความผิดที่กระทำมีพญายมราช เป็นผู้ชำระความผิดเปรียบเสมือนผู้พิพากษา กำหนดโทษตามกรรม มีนายบัญชีเป็นผู้บ่งบอกความดี และความชั่ว มีนายนิรยบาลเป็นผู้กระทำการลงทัณฑ์ตามโทษแห่งกรรมนั้น นรกภูมิประกอบด้วยมหานรกแปดขุมใหญ่ คือ สัญชีพนรกกาลปุตตะนรกสังคาตะนรกโรวุโรนรกปัทุมะนรกตาปะนรกมหาตาปะนรกและมหาอเวจีนรก โทษต้องตกนรกขุมใหญ่นี้เรียกว่าเป็นผู้มีบาปหนา ประพฤติผิดต่อกรรมบททุกประการ ดังที่ได้กล่าวถึงบุคคลในพุทธศาสนาบางท่านต้องตกลงมาสู่มหาอเวจีนรก โลกีนรก เป็นนรกของบุคคลซึ่งประพฤติผิดในกรรมต่างๆเพื่อเตือนใจสาธุชนเอาไว้ จึงบรรยายลักษณะของโลกีนรกซึ่งแบ่งออกเป็นสิบขุม ตามที่หลวงพ่อขอมได้สร้างขึ้นไว้เตือนสติดังนี้ เมื่อพระมาลัยเข้าฌานสมาบัติเที่ยวยังเมืองนรก ได้เห็นความเวทนาที่มนุษย์กระทำบาปได้รับ เปรตผู้ก่อกรรมมักจะได้ผลกรรมจากการกระทำนั้นโดยกรรมจะติดตามไปจนถึงแดนเกิด ไม่ว่าจะเกิดในภพใดกรรมนั้นก็จะติดตามไปไม่ลดละ ดังนี้ พระพุทธองค์จึงพร่ำสอนพุทธบริษัทมิให้ตั้งอยู่ในความประมาท ความประมาทนั้นก็คือความหลงผิด ความลืมตัวความรำลึกว่าไม่มีกรรม ความรำลึกในชีวิตที่ไม่เวียนว่ายตายเกิด พระพุทธองค์เรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวัฏฏะสงสาร เมื่อมีวัฏฏะสงสารชีวิตย่อมต้องชดใช้กรรมนั้นๆไปทุกชาติ เปรตคือผู้ที่มีกรรมหนักหลังจากต้องทรมานในขุมนรกต่างๆแล้ว ก็จะต้องมาเกิดเป็นเปรต เปรตมีรูปร่างสูงเทียมต้นตาลไม่มีเครื่องนุ่งห่มต้องเปลือยกายร้องโหยหวนหาส่วนบุญ หากไม่ได้บุญทานจากผู้ใดอุทิศให้ก็ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหยเช่นนี้ตลอดไป ตัวอย่างของผู้ประพฤติบาปต้องรับกรรมเป็นเปรต เปรตลิ้นยาว เปรตชนิดนี้สร้างกรรมเพราะลักขโมยเขากิน แอบขโมยกินของคาวหวานที่คนเขาใส่บาตรถวายพระมากินก่อน หรือขโมยของที่เขาใส่บาตรไปแอบเก็บไว้เป็นของตน เปรตชนิดนี้ลิ้นยาวถึงท้อง ต้องหิวโหยใช้ลิ้นตวัดกินไม่เลือก โดยเฉพาะของบูดเน่า ของดีๆนั้นกินไม่ได้ร้อนจนลิ้นพอง เปรตปากเข็ม เปรตชนิดนี้ตัวผอมสูงมีปากยื่นยาวเล็กเท่ารูเข็ม กินอะไรไม่ได้ เวลาร้องหวีดหวิวน่ากลัวเพราะความหิวจึงต้องใช้ปากไล่ทิ่มแทงดูดเลือดจากเพื่อนเปรตด้วยกัน เปรตพวกนี้ทำกรรมไว้เมื่อสมัยเป็นมนุษย์นั้นมั่งมี ออกเงินกู้ขูดเลือดขูดเนื้อเรียกดอกเบี้ยจากคนยากจน กินอาหารไม่ได้เมื่อไม่ได้กินเลือดจากเปรตคนอื่นก็ต้องใช้ปากเข็มแทงดูดเลือดเนื้อตัวเอง เปรตปากเน่า เปรตชนิดนี้ผมเผ้ารุงรังร่างกายเต็มไปด้วยแผลที่มีหนองไหลเยิ้ม โทษเพราะด่าทอบิดามารดาครูบาอาจารย์และพระภิกษุสงฆ์ ต้องตกนรกถูกน้ำกรดกรอกปาก จนกรรมเบาบางลงจึงมารับกรรมเป็นเปรตชนิดนี้ ท่านจะได้เห็นลักษณะของเปรตและสัตว์นรกทั้งหลายได้ทั่วที่วัดไผ่โรงวัว เมื่อชมดูแล้วขอจงใช้สติพิจารณาใช้ปัญญาไตร่ตรองเถิดว่าเวรและกรรมนั้นเป็นความทรมานอย่างไร จงหันหน้ามาสร้างบุญกระทำแต่ความดีเพื่อหลีกหนีจากทุกขเวทนานั้นท่วนทั่วทุกคนเถิด และทั้งหมดนี้ก็เป็นบางส่วนบางตอนของวัดโพธารามหรือวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีและประวัติของพระอนิโชภิกขุ หลวงพ่อขอมแห่งวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรี รายการสองยามขอขอบคุณ และด้วยอานิสงส์แห่งการกระทำความดี ขอให้บารมีของหลวงพ่อขอมปกป้องคุ้มครองผู้ที่ติดตามรายการสองยามทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ